เอาละครับและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์มแกะนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยก็คืออุปกรณ์นี้เนี่ยจะมี4อันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแกะประมาณ4ตัวนะครับผม ทุกคนก็ไปหามานะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะเสกเอานะครับผมอ่ะ ก่อนอื่นเรามาของเข้ากันเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บก่อนอื่นนะครับเราหาพื้นที่พื้นฐานเลยนะครับ คือเราขุดบล็อกไว้ประมาณ3บล็อกนี้นะครับ เพื่อที่เราจะใส่ chain นะครับ กล่องเอาไป2อันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เราก็ใส่ hopper ลงไปนะครับ กด shift แล้วคลิกขวานะครับ เราจะใส่ hopper ลงไปได้อย่างนี้ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเอาเจ้านี่นะครับรางรถไฟนะครับวางไว้อย่างนี้1 2 3 4นะครับผม แล้วเราก็รางรถไฟเนี่ย แล้ว เรารางรถไฟ power นะครับเรื่องความเร็วรางรถไฟเนี่ยเอาวางไว้อย่างนี้นะครับผมเราจะได้เป็นรูปร่างประมาณนี้เลย แล้วก็นะครับ ต่อไปคือ เราก็ใส่ redstone ไว้ตรงกลางเลยนะครับนี่ครับ เราไม่ต้องไปเสียเวลาใส่ทีละอันนะครับผม พอเสร็จเงี้ยใช่ไหมครับ ให้ทุกคนนะครับเอารางรถไฟใส่เข้าไปให้มันปึ๊บ แล้วผลักดูนะครับ มันก็จะหมุนอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เก็บผลผลิตนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะสร้างเจ้า แกะเนี่ยไว้ข้างบนนี้ ต่อไปนะครับ เราก็ใช้ดินนะครับผมเราขึ้นมาตรงกลางนี้ กระโดดขึ้นมา1บล็อกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ ต่อมาอีกข้างๆ2บล็อกนะครับผม1 2 1 2เสร็จแล้วก็1 2นี้นะครับ พอเราได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็วางบล็อกดินเนี่ยไว้ตรงนี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ เราก็ได้ออกมาเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะประมาณนี้ ต่อไปนะครับคือเราใส่เจ้านี้นะครับ trapdoor นะครับ ไว้ตรงมุมนะครับ ตรงมุมอย่างนี้นะครับ ไป กระโดดแล้วกด วางไป1อันนะครับผมกระโดดแล้ววางเสร็จแล้วเนี่ยกระโดดแล้วกด shift แล้วก็คลิกขวานะครับ นี่จะได้เป็นประมาณนี้ จะได้เป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำอย่างนี้เลยเนี่ยประมาณ4มุมนะครับผม ไม่ใช่ประมาณ4มุมไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ออกมาเป็นรูปร่างประมาณนี้เลยนะครับ พอต่อไปนะครับให้เรามาตรงกลางนะครับผม แล้วเราเนี่ยใส่กระจกลงไปนะครับ5บล็อก1 2 3 4 5นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราลงไปนะครับ ต่อไปนะครับให้เราใส่นี่ครับ dispenser นะครับวางไว้ตรงนี้1อัน ตรงนี้1อันนะครับ เรามายืนด้านในครับ แล้วก็เล็งมาเห็นปะ เล็งมาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เล็งเข้ามาตรงนี้ตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เราห้ามที่จะแบบใส่อย่างนี้ครับ ไม่งั้นมันจะ โดนแค่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะว่างไปเลยใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับให้เรามาตรงกลางนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยบล็อกอะไรก็ได้มาไว้ตรงนี้1อันนะครับแล้วเราเนี่ยกระโดดแล้ววางเจ้านี่ลงไปนะครับ observer ปุ๊บนะครับอย่างนี้แล้วเราก็ทุบตรงนี้ทิ้งเลยนะครับข้างล่างก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับลูกศรชี้ขึ้น เสร็จแล้วเนี่ยเราลงมาข้างล่างใช่ไหมแล้วกดคลิกขวาอีกรอบหนึ่งนะครับให้ลูกศรชี้ลงประมาณนี้นะครับ ส่วนใครลูกศรชี้ฝั่งอยู่ฝั่งนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่มันขึ้นลงก็พอนะครับ แล้วต่อไปนะครับเรามาตรงไอ้ dispenser นะครับเราก็ใส่ที่ตัดขนแกะเข้าไปได้เลยนะครับในที่นี้เดี๋ยวผมใส่เต็มๆเลยแล้วกัน จะได้แบบไม่ต้องมานั่งใส่หลายรอบนะครับ เราได้เป็นประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับเราก็ทำการลากแกะนะครับ ทุกคนนะครับก็สงสัยว่าลากแกะไงนะครับเราก็วางเจ้าบล็อกอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ลากแกะขึ้นไปใส่ทีละช่องทีละช่องทีละช่องนะครับ เอาเป็นเจ้านี่แล้วกันดูง่ายดี นะครับเราก็ลากแกะขึ้นมาแล้วก็ใส่ทีละช่องนะครับใช้เชือกลากมาก็ได้นะครับผม พอทุกคนเนี่ย จะลากแกะเข้ามาแล้วใช่ไหมครับปุ๊บ1 2 3 4อย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับปิดไว้ ปิดด้านบนเลยนะครับนี่ประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนะครับผม แล้วต่อไปนะครับให้เราเอา redstone เนี่ยวางไว้8อัน2 7อันนะ7อัน1 2 3 4 5 6 7นะครับผม นี่มันก็จะดังปึ๊บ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 อย่างนี้ตลอดนะครับ พอแกะขนออกปุ๊บมันก็โดนตัดนะครับนี่ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เราก็ได้ขนแกะมาประมาณนี้นะครับ เอาละครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับฟาร์มขนแกะอัตโนมัติง่ายๆนะครับแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยก็ไม่ได้ดีมากนะครับเพราะว่าอาจจะมีเสียงตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตลอดนะครับผมเราก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทำแบบว่าอีกแบบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดถูกใจกดติดตามนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ